ก็ผมชื่อซันนะครับ ซันนนทกรช้างคุ้มป ห้านะครับ <coughs> ผมก็วันนี้นะครับคือคลิป ประจำวัน อี พี หนึ่งนะครับ ถ้าอยากดู อี พี อื่นๆต้อง ผมอาจจะทำนะ บางวันผมก็จะไม่ว่างนะครับ ทุกคนก็ดูคลิปอื่นก่อนก็ได้นะครับ ผมเพิ่งลงไปนะครับ ดูได้ดูได้ ลงไปเมื่อ สิบห้า สิบหก นาทีที่แล้วนะครับ อ่า วันนี้คลิปจะยาวกว่าอันอื่นนะครับ เพราะว่าผมจะถ่ายชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำของผมก็วาดรูปนะครับ ใครอยากติดตามผมก็ติดตามนะครับที่ช่อง ซัน ซันอะไรนะ ลืมแล้ว จำชื่อช่องตัวเองไม่ได้ นึงนะครับ จำชื่อช่องตัวเองไม่ได้ เยี่ยมเลย ชื่อช่องซันสุดหล่อของนาเข้าสุดได้ไว้จิบด้วยนะครับ ให้จิบได้นะครับ ไม่ว่าด้วยนะครับ ผมโสดจริงๆนะครับ จีบได้ไม่ว่า ไม่มีแฟน โสด ผมรักคนดูนะครับ อยากให้ทำอะไรบอกมา เดี๋ยวผมจะจัดให้ตอนนี้วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบหก เมษายน วัน ยี่สิบเอ็ด วันเกิดผม อวยพรให้ผมทีนะครับ ถ้าใครอวยพรผมจะไปติดตามช่องนั้นนะครับ ขอบคุณมาก อ่า เดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดูเนาะ โอเคไหม เย้ เดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดูแต่ผมจะทำคลิปแยกนะครับ ไป